คนที่ผ่านเข้ามาในชีวิตบางคนเป็นของขวัญบางคนเป็นบทเรียนลุงตี่ว่าชีวิตคือการเดินทางที่เต็มไปด้วยผู้คนเข้ามามากมายมหาศาลแล้วบางคนก็จากไป บางคนมีผลกระทบที่ดีต่อชีวิตเรา ในขณะที่บางคนดูเหมือนจะจางหายไปว่ากันว่าคนที่เป็นของขวัญ เป็นคนที่เข้ามาในชีวิตเราและทำให้เราคิดบวกช่วยให้ชีวิตเราดีขึ้นคนเหล่านี้คือคนที่สร้างแรงบันดาลใจทำให้เราสามารถไล่ล่าตามความฝันของเราพยุงเราเมื่อเราล้ม ยืนเคียงข้างเราไม่ว่าเราจะผ่านอะไรมามากมาย พวกเขาคือคนที่เราควรหวงแหนชื่นชมและยึดมั่นเก็บไว้ในใจเราคนที่มาเป็นของขวัญบางครั้งคือสมาชิกในครอบครัว เพื่อน ที่ปรึกษา ครูบาอาจารย์หรือแม้แต่คนแปลกหน้าที่เข้ามาสัมผัสชีวิตเราอย่างลึกซึ้งเรารู้สึกขอบคุณสำหรับเวลาที่เขามีให้เราคนที่เป็นบทเรียนมันต่างกันนะครับไม่ใช่ทุกคนที่เราพบในชีวิตคือของขวัญคนบางคนเข้ามาในชีวิตเพื่อสอนบทเรียนที่มีค่าแก่เรา บางคนทำให้เราผิดหวังบังคับให้เราเติบโตเรียนรู้เราอาจจะไม่ชอบการมีอยู่ของพวกเขาและเขามักจะทิ้งผลกระทบต่อชีวิตเราไม่ว่าเรื่องอะไรก็ตามนะครับไม่เว้นแต่เรื่องด้วยความรักก็เช่นกันพวกเขาอาจจะทดสอบขีดจำกัดความสามารถของเรา และทำให้เราตั้งคำถามตลอดเวลาถึงคุณค่าบางครั้งความเชื่อของเราก็ถูกท้าทายอย่างไรก็ตามพวกเขาจะสอนบทเรียนที่สำคัญให้กับเรา สอนจุดแข็งและจุดอ่อนที่เรามีสอนความสำคัญในชีวิตของเราลุงตี่คิดว่าเราควรจะต้องเปิดใจ และเต็มใจที่จะรับรู้สิ่งเหล่านั้นเราจะแข็งแกร่งขึ้น ยืดหยุ่นมากขึ้นและพร้อมที่จะรับมือกับความท้าทายในอนาคตได้ดีขึ้น ไม่ว่าเขาจะมีบทบาทอย่างไรกับเราทุกคนที่เราพบมีบางสิ่งบางอย่างที่มอบให้เราเสมอ ไม่ว่าจะเป็นรอยยิ้มคำพูดความใจดีบทเรียนอันมีค่าการยอมรับไม่ว่าจะเป็นความชื่นชมการตำหนิความหลายหลากของประสบการณ์ที่เราได้รับท้ายที่สุดแล้วมันคือความหมายของการเดินทางในชีวิตของเรานั่นเองครับ ยิ้มรับเข้าไว้นะครับเรียนรู้กับคนที่ประสบความสำเร็จต้องถามคนที่ประสบความสำเร็จกับลุงตี่ CEO